ของกินลำมีอยู่ตั้งใด อ้ายจะปาไปแอวลองจิ้ม
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาชิมนะครับ อาหารเมืองเมืองนะครับ มีร้านชื่อว่าร้านลู่หิมตางนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ร้านนี้ที่เด็ดของร้านก็คือลู่ครับ แน่นอนครับต้องมีลู่เลือดครับ ลู่เพลี้ยนะครับ ลาบหมูดิบหมูสุกนะครับ ลาบควายซ่า ต้มแซ่บเนื้อ ต้มขม แกงอ่อมเนื้อ ไส้อั่ว คางหมู หางหมู ย่างรวม แอบอ่องอ แอบปลาดุก จิ้นส้มหมก โอสปะครับ ที่พูดมานี่คือมีทั้งหมดเลยนะครับ เมนูแรกที่ขอลิ้มลองก่อนเลยนะครับ นั่นคือไส้อั่วย่างนะครับ โอ้โห กลิ่นหอมหอมนะครับ ขอชิมก่อนเลยครับ บอกได้คำเดียวนะครับว่า โอ้สุดยอดครับ ลำครับ รสชาตินุ่มหอมนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่เด็ดไม่แพ้กันก็เป็นไส้ย่างนะครับ ย่างรวมพวกนี้ครับ อร่อยนะครับ อร่อยมากนะครับ ลำครับ นะครับ แต่ที่เด็ดที่นี่ก็คงไม่พ้นลู่ครับ ลู่ที่นี่แซ่บหลายนะครับ <laughs> ดูหน้าคนชิมก่อนนะครับ แต่ละคนครับดูครับ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดนะครับ สุดยอด แล้วก็วันนี้ที่เรามากันหลายคนนะครับ เมนูที่สั่งเยอะสุดก็คือนี่แหละครับ ลู่ครับ ใครที่ชอบเลือดแดงๆนะครับ กับเครื่องในทอดกรอบนะครับ ต้องเมนูนี้เลยครับ สุดยอดที่เด็ดเลยครับ ของที่นี่นะครับ และอีกเมนูหนึ่งครับ ที่เด็ดอีกเมนูก็คือลาบหมูครับ ลาบหมูดิบครับ หมูสุกนะครับ หรือว่าลาบควายนะครับ มีหมดเลยครับที่นี่ครับ อยากกินแบบไหนได้เสมอครับ แต่บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดแต่ครับ ลำครับ และอีกพิเศษเมนูนะครับ นี่คือกบย่างครับ กบย่างนี่โอ้โห ฟินสุดๆครับเมนูนี้ครับ
ร้านเปิดร้านไหนละออนเปิด 11 โมงถึง 2 ทุ่ม
11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับแม่
เจ้า
อืม
พร้อม
เปิดทุกวันก็ครับ
หยุดวันศุกร์
อยู่วันศุกร์
เจ้า
อยู่วันศุกร์วันเดียวเท่านั้นเนาะ
เจ้า ศุกร์วันเดียว ถ้าของแม่นี่จะต้อง 2 โมง 3 โมงว่าแม่เอามาย่าง
แม่เอามาย่างประมาณ2 โมง 3 โมง
เออเอามันตันว่ะ
ตามตันว่าแต่วันหยุดก็คืออยู่วันศุกร์วันเดียวกัน
เออ เจ้า
วันเดียวกันเลยเนาะ
เจ้า
อย่าได้ลองมาจิ้มมากินดูกันดูนะครับชื่อร้านว่า ร้านลู่หิมตังนะครับสนใจมานะครับ
ของกินลำมีอยู่ตั้งใด อ้ายจะปาไปแอวลองจิ้ม สันกำแพงแม่แตงแม่ริม บ้านหิมบ้านเหนือบ้านใต้